รู้ธรรม Podcast ยิ่งคุณรู้ธรรมมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้ทางพ้นทุกข์มากเท่านั้น เคยมีตำนานกล่าวถึงภาวะอันลึกซึ้งที่เงียบสงัด ไร้ซึ่งเสียงพูดคุย ไร้ซึ่งความคิดใดๆ ไม่มีแม้แต่ความปิติในใจ ทุกสิ่งนิ่งสนิทประหนึ่งหยุดเวลาไว้ แต่กายนี้กลับมีสุขและสบายเหลือเกิน ความย้อนแย้งในภาวะอันลึกซึ้งนี้ เป็นสิ่งที่ลึกล้ำเกินกว่าคำใดจะพูดพรรณนาได้ แต่หากใครเข้าถึงภาวะนั้น และสามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่หวั่นไหว ก็จะได้รับรู้ถึงสิ่งที่อยู่เหนือคำบรรยาย นอกเหนือจากความรู้สึกเดิมที่เคยมี ภาวะนี้คืออะไรกันแน่ แล้วความสงบที่ปราศจากปิติ แต่ยังมีสุขนั้นเป็นอย่างไร เรามาค้นหาคำตอบไปพร้อมกันในเรื่องของตติยฌาน หรือฌานที่3 ตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากันค่ะก่อนอื่นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่จะฝึกตติยฌาน คือการฝึกฝนปฐมฌานและทุติยฌานให้ชำนาญก่อนค่ะ เพราะอย่างที่เคยกล่าวไปว่าฌานแต่ละระดับนั้นเปรียบเหมือนขั้นบันไดที่ต้องก้าวขึ้นไปทีละขั้นอย่างมั่นคง หากปฐมฌานยังไม่แน่น หากทุติยฌานยังไม่คล่องแคล่ว การเข้าสู่ตติยฌานก็เป็นไปไม่ได้เลย หรืออาจจะเข้าถึงได้บ้าง แต่ก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้นานนั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่ชำนาญในฌานก็สามารถรับฟังเนื้อหานี้ได้เช่นกัน เพื่อเป็นแนวทางในการทำความเข้าใจสัมมาสมาธิตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้อง ฟ้าขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านที่ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับตติยฌานกันก่อนค่ะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดูกรมหาบพิตรอีกประการหนึ่ง ภิกขุมีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปิติสิ้นไป บรรลุตติยฌาน ที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เมื่อเราพิจารณาจากพระสูตรนี้ก็จะเห็นได้ว่าจุดเด่นของตติยฌานคือปิติสิ้นไป ในทุติยฌานนั้นจากที่เรารู้กันก็คือยังมีปิติอันเกิดจากสมาธิ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสอุปมาเกี่ยวกับปิติและสุขในทุติยฌานว่ายังไง ก็สามารถย้อนกลับไปฟังในคลิปห้วงน้ำลึกแห่งทุติยฌานได้เลยนะคะ ต่อมาเมื่อเข้าสู่ตติยฌาน ปิติจะสงบลง ความเอิบอิ่มที่เคยพลุ่งพล่านก็จะกลายเป็นความสงบนิ่ง เหลือเพียงสุขที่ละเอียดขึ้น ไม่หวั่นไหว ไม่เร่าร้อน และไม่ใช่อารมณ์ปิติที่ฟูขึ้นแต่อย่างใด ตรงนี้เองที่ทำให้เกิดอุเบกขา ซึ่งเป็นภาวะของจิตที่วางเฉย ไม่เอนเอียงไปตามอารมณ์หรือเวทนาต่างๆอีกต่อไปค่ะ พระพุทธเจ้ายังตรัสเกี่ยวกับปิติและสุขในตติยฌานว่า เธอทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่าน ด้วยสุขอันปราศจากปิติ ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่ปราศจากปิติจะไม่ถูกต้อง ดูกรมหาบพิตรเปรียบเหมือนในกอบัวขาบ ในกอบัวหลวง หรือในกอบัวขาว ดอกบัวขาบ ดอกบัวหลวง หรือดอกบัวขาว บางเหล่าซึ่งเกิดในน้ำ เจริญในน้ำ ยังไม่พ้นน้ำ จมอยู่ในน้ำ น้ำหล่อเลี้ยงไว้ ดอกบัวเหล่านั้น ชุ่มชื่น เอิบอาบ ซาบซึมด้วยน้ำเย็นตลอดยอด ตลอดเหง้า ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งดอกบัวขาบ ดอกบัวหลวง หรือดอกบัวขาว ทั่วทุกส่วนที่น้ำเย็นจะไม่พึงถูกต้องฉันใด ภิกขุก็ฉันนั้นแล ย่อมทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่ม ซาบซ่านด้วยสุข ปราศจากปิติ ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายเธอทั่วทั้งตัว ที่สุขปราศจากปิติจะไม่ถูกต้อง ดูกรมหาบพิตรนี้แหละสามัญผลที่ประจักษ์ ทั้งดียิ่งกว่า ทั้งปราณีตกว่าสามัญผลที่เห็นประจักษ์ข้อก่อนๆเราก็จะเห็นได้ว่าอุปมาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรนี้ เปรียบสุขในตติยฌานกับดอกบัวที่เกิดในน้ำเติบโตในน้ำและถูกหล่อเลี้ยงด้วยน้ำโดยสมบูรณ์ค่ะ ดอกบัวเหล่านั้นไม่ได้อาศัยฝนจากภายนอก ไม่ได้รอคอยน้ำจากที่ไหน แต่อาศัยน้ำที่หล่อเลี้ยงและแทรกซึมไปทั่วทุกส่วนไม่มีส่วนไหนของดอกบัวที่น้ำเย็นจะไม่พึงถูกต้องเลย สุขในตติยฌานก็เป็นเช่นนั้นค่ะ ไม่มีปิติที่เอิบอิ่มหรือความสุขที่หวือหวาอีกต่อไป แต่สุขที่เหลืออยู่นั้นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งกาย ไม่มีส่วนไหนของกายที่ไม่ถูกต้องด้วยความสุขอันสงบนั้น และอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าตติยฌานต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ อุเบกขา และสุข ดังนั้นการตั้งอยู่ในสมาธิจะต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะตลอดเวลา รู้สึกตัวรู้สึกใจอยู่ตลอด ไม่ใช่รู้สึกว่าภาพตัดหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าภาพตัดนี่อาจจะเผลอหลับก็ได้ หรือถ้ามีภาพแวบเข้ามานั้นก็อาจจะฝันก็ได้ค่ะ เพราะถ้ามีสติสัมปชัญญะก็จะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าสติสัมปชัญญะหลุดก็คือหลุดออกจากฌานเช่นกันค่ะ ไม่ต้องพูดถึงการนิมิตเห็นภาพในตติยฌาน เห็นภาพสวยงามหรือสวงสวรรค์อันวิจิตรอะไรประมาณนั้น อย่าลืมว่ากามวิตกดับไปตั้งแต่ปฐมฌานแล้วนะคะ ในตติยฌานจึงไม่มีทางที่จะมีกามวิตกขึ้นมาอีกได้อย่างแน่นอน เว้นแต่ว่าจะหลุดออกจากฌานนั้นแล้ว ทีนี้หลายๆคนอาจสงสัยว่าเสวยสุขด้วยนามกายคืออะไร ในบาลีเนี่ยจะใช้คำนี้ว่าสุขขันจะกายเยนะปฏิสังเวทิ ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือย่อมเสวยสุขด้วยกายนี่แหละค่ะ ด้วยคำแปลที่หลายๆฉบับแปลว่านามกาย หลายคนเลยงง แล้วก็ตีความกันผิดไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็ให้ทุกคนเข้าใจว่าสุขในตติยฌานนี้เป็นสุขแค่ทางกายค่ะ แต่ไม่ใช่สุขที่เกิดจากสัมผัสทางกายที่เป็นกามคุณนะคะ แต่เป็นสุขทางกายที่เกิดจากสมาธิ ซึ่งต่อยอดมาจากสุขที่เคยเกิดขึ้นในทุติยฌานค่ะ แต่ความอิ่มเอิบหรือปิติใดๆที่เคยมีในทุติยฌานก็จะดับไปในตติยฌาน ใจจึงเป็นอุเบกขา การอธิบายส่วนนี้ค่อนข้างยากเลยค่ะ เพราะมีความย้อนแย้งในส่วนของกายและนาม คือผู้ที่ได้สมาธิขั้นนี้จะเริ่มวางเวทนาค่ะ เพราะเวทนานี้ก็เป็นจิตตสังขาร เป็นการปรุงแต่งจิตเหมือนกัน และเวทนาก็เป็นภพ เป็นผืนนาอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ความเป็นฌานที่ละเอียดขึ้นไป จะค่อยๆละความเป็นภพแต่ละอย่างไปเรื่อยๆ จนไปถึงขั้นที่ไม่อยากได้ภพหรือวิภวตัณหาค่ะ คนทั่วไปเวลาที่สุขกายก็จะรู้สึกสุขใจ รู้สึกว่ากายและใจนี่เกี่ยวเนื่องกันอยู่ตลอดเวลา เช่นได้นอนที่นอนนุ่มๆ กายก็สุข ใจก็สุข ถ้าไปนอนที่นอนแข็งๆ หรือนอนบนพื้นปูน ก็จะรู้สึกว่ากายทุกข์ ใจก็อาจจะทุกข์ หรือเวลาที่หิว กายก็เป็นทุกข์ ใจก็เศร้า มันมีความเกี่ยวเนื่องของกายและใจอยู่ตลอดเวลา แอดมินจะลองเปรียบเทียบให้ฟังกันง่ายๆนะคะ ให้ทุกท่านลองจินตนาการถึงเชือกที่พันกันเป็นเกลียว ที่อาจพันกันแบบยุ่งเหยิง ถ้าน้ำหยดลงไปในเชือกเส้นใดเส้นหนึ่ง อีกเส้นที่พันกันอยู่ก็จะเปียกไปด้วย แต่ในตติยฌานเป็นสมาธิที่คลายเกลียวนี้ออก จนเชือกแยกออกเป็นสองเส้นคู่ขนานกัน ต่อให้น้ำหยดลงมาในเชือกเส้นใดเส้นหนึ่ง เชือกอีกเส้นก็จะไม่ได้เปียกไปด้วย นี่แหละค่ะ การเสวยสุขด้วยกายที่ปราศจากปิติ อย่างไรก็ตาม ตติยฌานแม้จะประณีตขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นเพียงสภาวะหนึ่งของสมาธิ สุขที่เกิดขึ้นในตติยฌานยังคงเป็นสุขที่ต้องละในขั้นต่อไป จึงจำเป็นต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบกำกับอยู่เสมอค่ะ ตติยฌานเป็นส่วนหนึ่งของสัมมาสมาธิ แต่สัมมาสมาธินั้นต้องอาศัยอริยมรรคข้ออื่นๆร่วมด้วย ผู้ที่เจริญฌานต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ ไม่กังวลในอกุศล ไม่ข้องอยู่ในภัยเวร5ประการ และต้องไม่ยึดมั่นในสุขของตติยฌานว่าเป็นที่สุดที่สำคัญ ตติยฌานนี้จัดอยู่ในสุขาปฏิปทา เป็นการปฏิบัติที่เป็นสุข สามารถอาศัยสุขนี้เพื่อดำรงอยู่ในธรรม และสามารถใช้เป็นฐานแห่งการพิจารณาเพื่อสิ้นอาสวะได้ อย่างไรก็ตาม แม้จะบรรลุตติยฌานแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอริยบุคคลโดยอัตโนมัติค่ะ ดังนั้น ฌานจึงเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่ต้องใช้ให้ถูกต้อง จึงจะนำไปสู่การหลุดพ้นได้ค่ะ สุดท้ายนี้ฟ้าขอย้ำว่าฌานทั้งหลายรวมถึงตติยฌานนั้นต้องอาศัยโยนิโสมนสิการอย่างถูกต้อง การได้ฌานโดยปราศจากปัญญาย่อมไม่อาจนำไปสู่การดับทุกข์ได้ ซึ่งฟ้าจะนำมาพูดในเรื่องของการพิจารณาในฌานแต่ละขั้น เพื่อความหลุดพ้นว่าควรทำอย่างไรต่อไปอีกนะคะ สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ